ชีวิตของคนเรา หลวงพ่อทั้งได้บอกฝากว่า คนเรานั้น ถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นคนดีซะทั้งหมดเนี่ย คงไม่ต้องมานั่งสอนใครเนาะ คงไม่ต้องมาใครมาสอนใครแล้ว และอีกอย่างที่ชัดเจนที่ที่ชัดเจนที่สุดก็หมายถึงว่า หลวงพ่อใช้คำว่าวัตถุดิบมันมาไม่ดี จะมาฟอกมามามาเจียระไนให้มันดีเลยมันก็คงยาก มันก็คงยาก รวมทั้งหลวงพ่อด้วยนะทำไมต้องมาเจียระไนทำไมต้องมานั่งสมาธิทำไมต้องมา ศึกษาค้นคว้าค้นคว้าทางด้านจิตใจเลยสายตรงเลยนะสายตรงเลย สายตรงเลย ศึกษาได้ไหมตีโทเอกก็ไปสอบไปวัดความรู้ความสามารถของเราก็มันก็ผ่านมาทั้งหลายปีแล้วอย่างนี้ อันนั้นคือเป็นกระดาษนะ แต่ถ้าตัวมันชี้ชัดลงไปจริงๆนะ ชี้ชัดลงไปจริงๆตรงลงไปในใจของเราในการกระทำของเราเนี่ย ถ้าพูดถึงว่า หลวงหลวงพ่อ เข้าใจว่าอย่างนี้นะ ที่หลวงพ่อบวชมาถ้าพูดถึงมีแต่รับนะ มีแต่รับ รวมทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีบารมีด้วย สร้างคุณงามความดีมีแต่รับ อย่างยกตัวอย่างหลวงตานะ หลวงพ่อหลวงตาที่หลวงตามหาบัวมันต้น หลวงตาที่ท่านล่วงลับดับขันไปเลยอย่างนี้ ถ้ามีแต่รับหลวงพ่อคงโหคนคนหนึ่งทำไมรับมากอย่างนี้ เยอะอย่างนี้ เอาจริงๆนะ มาทบทวนโอ้ท่านเอื้อประโยชน์ไปเห็นแล้วรับแล้วก็ยื่นให้คนอื่นได้ประมาณลักษณะนี้ไง ที่แท้จริงเขาหมายถึงว่าสิ่งที่เหนือกว่านั้นท่านให้ธรรมะ สิ่งที่เหนือกว่านั้นท่านให้ธรรมะ ให้แง่คิด หลายหลายอย่างด้วยกัน อันนี้ก็เช่นกัน แล้วเพราะว่ามันไม่ไม่ค่อยมีคุณภาพทีนี้ ถ้า ถ้าเป็นบุคลากรในองค์กรไหนก็ช่างถ้าถ้าไม่มีคุณภาพอ่ะไม่มีประสิทธิภาพอ่ะ ยุ่งเลย ทุกวันนี้เป็นข่าวถึงเยอะแยะใช่บุคลากร ทางการศึกษาก็ดี แต่มันไม่ใช่ทุกคนนะร้อยคนล้านคนอ่ะมันก็คงมีคนเลวอยู่ปนปนอยู่ตรงนั้น มันก็เป็นสัจธรรมแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ทุกวันนี้นักบวชนักพจน์ หลวงพ่อต้องบอกว่า ก็จีวรมันกันคนคิดชั่วไม่ได้ไงกันคนทำชั่วไม่ได้ บางทีก็ศาสนา ศาสนาเรียกว่าบังหน้าเขาถึงบอกว่าคนฉลาด คนฉลาด แล้วก็มีคนโง่ คนโง่ก็ง่ายๆเลยเขาเป็นคนโง่เป็นคนเป็นเหยื่อของคนฉลาดไง